ใครใจไม่ถึงเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะคลิปนี้เพราะว่าเป็นรีวิวพลีชีพของดิฉันเองค่ะ เมื่อเทียบกับเพื่อนๆแล้วก็คือว่าเพียงแค่ใต้ตาดำคุณก็จะโทรมไปภาพออกมาแล้วก็คือฟ้องได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าเออมันมันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ก็คือว่าอันนี้คือให้ดูกล้องสดนะคะ ว่าใต้ตาเราเนี่ยคล้ำจริง ๆ ค่ะ ก็คือไปทำ research มานะคะว่าเออผิวใต้ตาเนี่ยมันต้องดูแลเฉพาะจุดนะคะ เพราะว่าน้องบอบบางเหลือเกินค่ะทุกคนแค่นอนดึกหรือว่าดูซีรีส์นิดหน่อยนะคะ ก็คือว่าน้องดำแล้วค่ะเออให้ดูนะคะว่าข้างหนึ่งเราพยายามปกปิดด้วยลิปสีแดงแล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์ตามที่เขาว่าแล้วนะคะ แต่ว่ามันมันไม่อยู่จริงๆค่ะทุกคนก็คือต้องใช้ครีมบำรุงใต้ตาก็คือต้องรักษาตั้งแต่ต้นตอเลยนะคะ ทุกคนก็คือว่าเราเจอ Eye Elixir ตัวนี้ค่ะ เป็นเทคโนโลยี Elixir จากยุโรปนะคะ ที่ใช้นะคะก็คือแต้มไป ห้า จุดใต้ตาแล้วนวดทวนเข็มนาฬิกาไปนะคะทุกคนน้องจะซึมไวมากผสานกับสารสกัดคาเวียร์นะคะ หรือว่าไม่เหมือนที่อื่น ว่านางจะช่วยขยายหลอดเลือดนะคะ ซึ่งเป็นต้นเหตุของใต้ตาดำนะคะ ถ้าใครอยากกลับมามีใต้ตาสว่างกระจ่างใสนะคะ อย่าลืมสั่งกันนะ